สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 18:14 น.กองบัญชาการตำรวจนครบาลแนะนำหลีกเลี่ยง3เส้นทางถนนราชดำริถนนพระราม 1และถนนเพลินจิตรอบแยกราชประสงค์พรุ่งนี้เหตุกลุ่มนักเรียนเลวนัดทำกิจกรรม 18:28 น.อนุทินเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์โรงพยาบาลนครพนมเป็นทางเลือกผู้ป่วยเข้าถึงสารสกัดจากกัญชาเพื่อการรักษาได้อย่างปลอดภัย 18:33 น.พุทธิพงษ์จ่อเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์หารือแนวทางป้องกันการรั่วไหลข้อมูลผู้บริโภคเว็บไซต์ขายของออนไลน์ 18:46 น.เลือกตั้งอบจ.โคราชเดือดนายแพทย์สำเริงแฉมีการซื้อเสียงกันแล้วหัวละ 2,000 บาทถึง 3,000 บาทจี้กกต.ตรวจสอบล่าสุด 18:55 น.ปภ.เชียงใหม่เปิดเผยรายชื่อผู้ประสบอุบัติเหตุ5ศพดอยอินทนนท์สมพงษ์ศรีอนันต์นายกเทศบาลหลัก 6 ปทุมธานีเป็นผู้ขับขณะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเยียวยาตามสิทธิ์สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup